เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับสำหรับตัว Yamaha Nmax Turbo นะครับไอ้คำว่า Turbo ตัวนี้ไม่ใช่ว่า Yamaha รุ่นนี้นะครับติดตั้ง Turbo นะครับไม่ใช่นะครับเป็นชื่อรุ่นเฉยๆนะครับแต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือระบบใหม่ของตัว Yamaha ที่ใส่เข้ามาในตัวรุ่นนี้ก็คือ Yamaha Electric CVT หรือตัวย่อ YECVT นะครับ จะเป็นรูปแบบไหนเนี่ยนะครับดูกันในคลิปเลยนะครับจากข้อมูลที่ผมหามาได้นะครับจากคลิปที่ผมหามาได้เนี่ยก็คือเราเห็นว่าในส่วนของตัวชามหน้าเองเนี่ย คือตัดในส่วนของตัวเม็ดเม็ดชามเม็ดตุ้มหรืออะไรก็ตามแต่ที่เราเรียกกันนะครับตัดออกไป นะครับจะเป็นระบบฟันเฟืองเข้ามา เป็นตัวขับเคลื่อนบีบอัดหรือคลายในส่วนของตัวชามหน้านะครับ โดยจะใช้ในส่วนของตัวพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับผ่านตัวกล่อง พี ซี เอ็ม นะครับเข้ามา control ในส่วนของตัวชุดฟันเฟืองนะครับให้บีบเข้ามาในส่วนของตัว จังหวะที่เราจะเร่งเครื่องนะครับหรือเราจังหวะที่เราผ่อนหรือเราจะจอดพวกนี้ฟันเฟืองก็จะ คลายออกนะครับ และรุ่นนี้นะครับก็คือจะมีในส่วนของตัวปุ่มชิปมาด้วย นะครับ เพิ่มอัตราเร่งให้กับตัวรถเหมือนในรถยนต์เลยนะครับ ข้อมูลตัวนี้อาจจะถูกต้องบ้างผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ